แจกสูตรขายออนไลน์ยังไงให้ได้จับเงินล้านนะคะ บอกเลยค่ะว่ายุคนี้ และยุคต่อๆไปคอนเทนต์ค่ะ คือทางรอดของธุรกิจ การไลฟ์นะคะสามารถทำสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ คนที่รวยเร็วที่สุดในปัจจุบัน คือคนที่ทำคอนเทนต์เป็นนะคะคอนเทนต์เนี่ยคือการใช้กำลังโซเชียลมีเดียแต่การยิง ad เหมือนกับการใช้กำลังของตัวเองค่ะคอนเทนต์นะคะที่สำคัญเลยคือมันต้องมีหัวข้อให้ชัดเจน แล้วเราต้องเอาหน้าของเราค่ะออกกล้องคอนเทนต์แบบมีตัวตนเนี่ยมันจะดังขึ้น ไม่ว่าเราจะขายอะไรค่ะ ความน่าเชื่อถือสำคัญที่สุดต่อลูกค้า ถ้าเราเอาหน้าของเราออกมานะคะ คนเนี่ยเขาจะซื้อของกับคนที่เขารู้จักคอนเทนต์ที่ทำให้คุณรวยที่สุดในยุคนี้ แล้วก็ปีหน้าด้วยก็คือคอนเทนต์ที่จะต้องเอาหน้าคุณออกกล้องค่ะ เอาปัญหาของลูกค้าค่ะ มาทำคอนเทนต์นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ถ้าใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์ ใครที่เป็นแม่ทีมนะคะ อยากจะทำคอนเทนต์อยากจะเอาหน้าตัวเองออกกล้อง แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยมีเจ้าของแบรนด์เยอะมากค่ะ ที่ติดต่อพี่หญิงนะคะ ให้ไปสอนตัวแทนไลฟ์ให้ไปสอนตัวแทนทำคอนเทนต์หรือแม่ทีมบางคนนะคะ ก็สมัครเข้ามาเรียนแบบ private coaching กับพี่หญิง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากไลฟ์เก่งและทำเงินได้ ทักเข้ามาสอบถามพูดคุย แล้วสมัครเรียนกับพี่หญิงได้เลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ